เครื่องสำอางลาแมร์จัดงานฉลองครบรอบ 1 ปีเคาน์เตอร์อควาเรียมลาแมร์โรบินสันเชียงใหม่ เมื่อวันที่ 15 มีนาคม 2556 ณ ศูนย์การค้าโรบินสันเชียงใหม่ ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางลาแมร์จัดกิจกรรมฉลองครบรอบ 1 ปีเคาน์เตอร์อควาเรียมลาแมร์โรบินสันเชียงใหม่ เพื่อขอบคุณชาวเชียงใหม่ที่ให้การต้อนรับและสนับสนุนลาแมร์โดยได้รับเกียรติจากผู้บริหารเครื่องสำอางลาแมร์ผู้บริหารศูนย์การค้าโรบินสันเชียงใหม่ แขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมงานอย่างคับคั่ง ภายในงานมีการจัดแสดงนิทรรศการภาพถ่ายจากลาแมร์ของเหล่า ambassador ลาแมร์อาทิ ปุ๋ยพรทิพย์นาคีรัญยกนก เจเจตรินวัฒนศิลป์ คริสติน่าอากิล่า เป็นต้น บริการนวดมือสุดหรูจากดาราชื่อดัง ปิ๊บรวิทย์เทิดวงศ์ ตะวริศทิพย์โกมุตและเอ็มอภินันท์ประเสริฐวัฒนากุล และมินิคอนเสิร์ตจากนักร้องชื่อดัง เป๊กผลิตโชค ผลิตภัณฑ์ลาแมร์เป็นเครื่องสำอางที่คิดค้นวิจัย โดยผู้เชี่ยวชาญเป็นเวลา 12 ปี โดยนำสาหร่ายและแร่ธาตุสำคัญมาสกัดเข้มข้น จนได้มิราเคิลบอส ส่วนประกอบสำคัญในผลิตภัณฑ์ลาแมร์สอบถามรายละเอียดได้ที่เคาน์เตอร์อควาเรียมลาแมร์ชั้น 1 โรบินสันเชียงใหม่ LC Cable Wish รายงาน